สวัสดีครับพบกับผมเซลอันนะครับพี่ๆวันนี้น้องพามาแนะนำนะครับ Isuzu เข้าใหม่นะครับสี่ประตู Highlander นะครับคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับพี่ๆ นะครับคันนี้วิ่งไปแค่แสนเดียวนะครับ ที่สำคัญโครงสร้าง A เลยพี่ๆผมพามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงไปดูเลยมาดูกันเลยครับพี่ๆสี่ประตูออโต้ D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดเก้า Z นั่นเอง นะครับโฉมหน้าปี ยี่สิบ เป็นอย่างนี้เลยนะครับพี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดด้านล่างกับโปรเจคเตอร์นะครับไฟกระพริบอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับโครงหน้าอ่ะกระจังหน้าโครเมียมพี่ๆนะครับดูโครงสร้างเดิมๆนะครับ เดิมๆพี่ๆไม่เคยขยับนะครับน็อตด้านหน้านะครับนี่ มาดูตัวจริงได้เลยนะหมุดยังอยู่เลยนะครับจากศูนย์นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า พี่ๆได้ยินเสียงไหมครับ นิ่งๆกันเลยนะ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะคนที่ถามหาเนี่ยหลายคนนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาอยู่สามคันนะ นะครับคันนี้ปียี่สิบจดปียี่สิบเอ็ดพี่พี่ สี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้แม็กมากับรถเลยนะครับ แม็กมากับรถนะครับคันนี้นะครับได้ยางปียี่สิบสามนะครับพี่พี่ ยางปียี่สิบสามนะครับใครสนใจโทรหาน้องได้เลยนะ กระจกมองข้างสีขาวตัดสีดำนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับพี่พี่ มือจับโครเมียมนะครับคันนี้เป็นสติกเกอร์นะพี่ๆบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่สีนะครับ รถตัวเดิมเป็นสีขาวนะลอกออกสวยเลยนะครับ ไปดูได้นะเพิ่งปล่อยไปหนึ่งคันนะครับ นี่ ไฟฟ้าหมดเลยพี่ๆกระจกสี่บานนะครับรวมทั้งมองข้าง นะครับระบบ A Start นะครับ A Stop นะครับกุญแจมีให้สองชุดเหมือนเดิม นะครับคันนี้เลขไมล์นะครับพี่ๆหนึ่งแสน นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนพี่ๆเดี๋ยวนะมันต้องปิดประตูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถหน่อย อ่ะ นี่เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนสามพันเจ็ดสิบแปด นะครับ เลขไมล์ยังน้อยอยู่เลยนะพี่ๆนะภายในนะครับหุ้มเบาะหนังสีดำนะครับวิทยุหน้าจอ touch screen แอร์ปรับมือหมุนนะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี และสาย นะครับ อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับพี่ๆนี่ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ปียี่สิบจดปียี่สิบเอ็ดครับพี่ๆนะครับ นี่ปียี่สิบนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบม้าเกียร์ออโต้นะครับภายในยังดูสะอาดอยู่เลยนะพี่ๆนะมาดูตัวจริงได้นะครับ อ่าตอนนี้เรามีให้เลือกอยู่ถ้าเป็นถ้าถ้ารุ่นปียี่สิบนะครับคันนี้มีแค่คันเดียวนะครับอีกสองคันเป็นปียี่สิบเอ็ดพี่ๆปียี่สิบเอ็ดครับราคาสูงกว่านะครับ ด้านหลังมีแอร์แยกมาให้เรียบร้อยนะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะครับเบาะหนังสีดำนะครับเบาะหุ้มหนังสีดำมือพักเท้านะครับอ่า ดูด้านหลังพี่ๆคัสซีสวยๆ เห็นไหมครับคัสซีสวยๆไม่แดงนะรถไม่ได้อยู่นะครับตามท้องทะเล นะครับหรือตรงไหนที่มันเป็นที่ชื้นนะ โครงคัสซีเขาจะเป็นสีแดงนะครับนี่ด้านหลังมีกล้องหลังนะครับพี่ๆ เรียบร้อยมาให้แล้วนะครับนี่ แม็กไลเนอร์ยังดูสะอาดสะอาดอยู่เลยครับไม่ได้ใช้งานหนักเลยนะพี่ๆดูน็อตหลังฝาท้าย นะครับน็อตไม่เคยขยับ นะครับสองข้างน็อตไม่เคยขยับ ใครสนใจนะครับโทรด่วนมาหาน้องได้เลยนะครับพี่ๆนะครับซื้อสดไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับด้านข้างนี้เป็นสติกเกอร์ของลูกค้านะครับบริษัทลูกค้านั่นเอง นะครับคันนี้ราคาเสนออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโทรด่วนหาน้องได้เลย นะครับซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ